สวัสดีครับผมเสือขาววินบนครับ
อ่ะเสือขาววินวนวันนี้ชกเป็นคู่เอกนะเจอกับโรเบิร์ตนะเราเคยชกกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยว่าเช้าเรามาเท่าไหร่น้ำหนัก
มากับปอนหนึ่งครับ
เกินปอนด์นะตัวนี้ผ่านฉลุยนะ เราซ้อมอยู่ที่ไหน
ซ้อมที่วินบนครับ
วินอุบลซ้อมมากี่วันเป็นเสร็จ
ประมาณสองอาทิตย์ได้ครับ
เราพื้นเพเป็นมวยสไตล์ไง
ที่มือครับ
คู่ต่อสู้เห็นก็ไม่ยังเข้ายังไง
เตะขาต่อยหมัดครับ
เราได้สูงนะ
ครับผม
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ด
เจ็ดสิบเลย
เจ็ดสี่ครับ
ปล่อยๆครับ
ปล่อยๆประมาณห้าแปดห้าเก้าครับ
ล่าสุดชกไว้ที่
อ้อมน้อยครับ
เป็นไงวันนั้นผลงาน
ชนะศึกหมองทองครับ
อ่า วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
เวทที่ดีที่สุดคือร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเอ็ดประมาณนี้
ครับผม
ก่อนนี้ก็คุมมาไม่ไม่เยอะนะ และก่อนหน้านั้นอีกสองไฟต์เป็นไงผลงานเรา
ชนะหมดครับ
ชนะหมดนะ ชนะมากี่ไฟต์ติดแล้ว
ประมาณเจ็ดไฟครับ
เจ็ดไฟต์นะ วันนี้เจอกับโรเบิร์ตนี่ไร้ปัญหาแน่นอน อ่ะเราหลานจากจังหวัด
บนราชธานีครับ
อ่ะฝากไว้คำเชื่อนะวันนี้กูเอก
ก็ไปเชียร์ด้วยนะครับ วันนี้มันเต็มที่แน่นอน
โอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับ โอเคนี่สองมงคลช่างเองนี่บางคนก็บอกว่าชกมวยไม่ลืมตานะ ใครบอกไม่ลืมตาไม่ลืมตาจะเห็นได้ยังไง นี่แหละนี่แหละหมัดหนักวันนี้เอายืนคุยกับพี่นิดนึงสักหนึ่งนาทีเอาละแนะนำตัวกันหน่อยน้องชาย
ครับผมสวัสดีครับ ผมโรเบิร์ตสอมงคลการสร้างครับ
วันนี้เราเจอกับใครเนี่ยเสือขาวนะ
ครับ
เจอสูงอีกแล้วเลย
ครับ
ประชาแต่ลูกเขาสูงสูงเยอะไหม
ไม่เท่าไหร่ครับ
ก็ยาวๆเราก็เราเคยเจอมาตลอดอยู่แล้วนี่
ครับ
เราสูงเท่าไหร่เอา
สูงร้อยหกสิบเจ็ดครับ
เมื่อเช้าเรามาเกินเท่าไหร่
เกินปอนด์จุดสองครับ
ตอนนี้หานฉลุย ยังซ้อมอยู่ที่สองมงคลช่างไหม
ครับผม
กี่วันนะซ้อมมา
เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งเราพื้นเพเป็นมวยสไตล์
ไฟเตอร์ครับ
ไฟเตอร์ แล้วเสือขาวได้เห็นคลิปกันไหม
ก็ดูอยู่ครับ
เขาประเภทยังไง เขารู้ว่ายังไง
มวยฝีมือครับ แข้งซ้าย
ฝีมือเขาสูงมานะ เราเจอสูงสูงๆมาบ่อยนี่
ครับ
อ่า น้ำหนักปล่อยๆเราอีกทีเท่าไหร่
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
ล่าสุดเราชกไว้ที่
อ้อมน้อยครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้คะแนนโรบคอปครับ
แล้วก่อนนั้นในสองไฟต์อะ
ก็ชนะเด่น
ชนะกี่ไฟต์เอาสามไฟต์เนี่ย
ชนะไฟหนึ่งครับ
แพ้สอง
ครับ
แล้ววันนี้ร้อยยี่สิบอ้อมน้อยวันนั้นล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบครับ
ก็เวทนี่โอเคนะไอ้คุมมันต้องคุมอยู่แล้วล่ะสามสี่โลมันเรื่องปกตินักมวยอ่ะฟังแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้กูร้องด้วย
ครับผมสวัสดีครับฝากช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เต็มที่แน่นอนครับ
อ่า นี่เนื้อตัวปึ๊กไม่ปึ๊กผ่านตาชั่งเรียบร้อยเนี่ย.